อันนี้
เฮ้ย
โอ้โหสวัสดีครับทุกคนครับ Vlog เจ็ดแปดเก้าวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไหนครับพี่มาร์ค
เราอยู่ที่แฟชั่นโชว์ครับ Bangkok International Fashion Week ครับ
ใช่ครับผมซึ่งวันนี้นะครับเป็น Holy Number เจ็ด X กับ เจ็ดแปดเก้า
ใช่ครับแล้วตอนวันนี้เราก็มีตัวแทน ห้า คน
อ่าเพื่อนเพื่อนขึ้นโชว์
แสดงเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรา blocking อยู่ครับ
ลองลองหันกัน
blocking blocking กับ sound check ครับก็
มันหันได้
นี่ หันไม่เป็นเว้ย
ทำก่อน
ก็ครับครับครับ
เอากำลังใจเพื่อนๆด้วยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้บิ๊กฟูนะคะก็จะมาเดบิวต์อีกรอบนะคะ แต่ตอนนี้เรามาเดบิวต์ไม่ใช่เป็นศิลปินนะคะ แต่ว่าเป็นโมเดลตอนนี้กำลังมานั่งดู โมเดลกำลังซ้อมอยู่นะคะ กำลังซ้อม choreograph ซ้อมโชว์อยู่
ฮัลโหล มาเฝ้าลูกค่ะ จะส่งลูกไปเป็นโมเดล ลูกชายทั้ง
อ่าอ่าฟังดูฟังดนตรีอีกรอบนึง
กี่คนเหรอยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ทั้งยี่สิบสี่คนเลย ก็ส่งไปเป็นโมเดล
วันนี้ผมเป็นคนแรกนะครับ ก็ตื่นเต้นมากเลย ถ้าผมเดินยังไงโชว์เป็นยังไง ถ้าผมเดินผิด ทุกคนก็เดินผิด ก็กดดันมาก
ผมเลือกฝั่งนี้ครับ ผมเป็นผู้นำ
ตอนที่ออกมาแล้วเราออกไปจังหวะเดียวกันนะครับ แล้วเป็น
ฮอลลี่ ผมชุดใหญ่
พี่เดินคนแรกโอเคปะ
โอเคนะ
ได้ดูเปล่า
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูแต่บอกโอเคลดเกิด น้องพีม เด็กยักษ์ของหนู
วันนี้ผมนะฮะเดินทั้งปิดทั้งเปิด แต่ผมแล้วผมคงทำคุณเตลิดเพราะผมเดินเปิดปิดเปิดปิด
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวความเสร็จมันจะมีมาติดม่าน
พี่ว่าดีนะ
ผมอะเดินใช่ปะมันเป็นอะไรนะ อะไรเล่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 
ฟินาเล่
อ๋อเล่เล่อะเออไอเล่เล่อะคือผมเดินเดินแบบเสร็จใช่ไหมแล้วผมต้องเข้าไปแล้วผมเดินกลับหัวมาเลยไอเล่เล่อะ เพราะว่าเดินปิดปิดเปิดปิดเปิดปีมาสู่ปิดเปิด
เดินปิดปิดเปิด เปิดปิดเดิน
ไทยแลนด์อาการ
ผมโดนอีกแล้วอะผมโดนอีกแล้วอะ
inner อาการหนักอีกแล้วครับไทยแลนด์
ผมว่าผมเดินลอยผมเดินแบบเดินเป็นเด็กอีกแล้วอะเดินเดินน่ารักอีกแล้วเพราะว่าชุดผมเป็น beanie โอ้ยสิวขึ้นชุดผมเป็น beanie ด้วยอะแล้วแล้วเขาบอกให้ใส่ inner ดุๆ beanie แต่ขาสั้นอะพี่ดูมันจะดุมัน
ได้อยู่ที่ inner ครับผมดูดูพิมพ์วัตุดูคนชื่อพิมพ์วัตุไว้ครับ
ชุดพิมพ์วัตุเวอร์มากครับทุกคน
พิมพ์วัตุเรียกเอ้ย เรียกผมว่าพิมพ์วัตุปิดเปิด ครับผม
Yo yo what's up today ผมไม่อยากใส่ bucket hat
ทำไมล่ะทำไมไม่อยากสลับกันล่ะ เขาขโมยเขาขโมยหมวกของเชลไปค่ะ แล้วฉันก็ขโมยของเขาต่อค่ะ
ตอนที่พี่เดินแล้วแบบผมมันแบบมันมีลมผ่าน
เป็นอย่างนี้
มันแบบมีลมผ่าน เออมันแบบ ไม่รู้ว่ามันดีอะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็เพิ่งเสร็จการซ้อมนะครับการ practice เมื่อกี้ก็ <laughs> ตื่นเต้นอยู่เพราะว่า ไม่รู้อ่ะมันเหมือนมันไม่เคยมาเดินแบบผมเคยเห็นแค่แบบว่าออนไลน์อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องแต่งหน้าทำผมเปลี่ยนชุด เสร็จแล้วเราก็จะไปเดินแบบจริง ๆแล้ว แล้วผมจะให้คนรับหน้าให้นะรับหน้าที่ต่อไป เป็นคนที่น่ารักที่สุดที่ผมรู้จักมา
คิดถึงทุกคนจ้างผมหายป่วยแล้วนะ นี่ครับ โมเดลตัวจริงนะครับ
ครับก็วันนี้ได้มาทำตามความฝันในการเป็นแฟชั่น การเดินแบบเดินสับ
นี่ แล้วเราเป็นโมเดลแล้วนะครับ
เราได้การเป็นโมเดล
ไอดอลเป็นไอดอลเป็น
ไอดอลไม่เอาละ
โบเมื่อกี้พี่เดินเปิด
เดินดีมากพี่จินวุคเดินเปิดดีมาก
พูดดีพูด
จริง ๆ แต่พี่อ่ะ ตอนนั้นอ่ะ ตอนเดินอ่ะพี่มั่นใจ แต่ตอนพี่ลงมาพี่ไม่มั่นใจ
ก็ไม่มั่นใจอ่ะ
ดีแล้วพี่เดินดีแล้ว เก่งมาก
โอเคงั้นจะมั่นใจมากกว่านี้
โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะหันกล้องไป แล้วผมจะโชว์ว่า พี โอ วี ของผมมันเป็นยังไง มา คืออันนี้เขียนว่าเต้าหู้ทรงเครื่องไก่สับปลาดุกกรอบ หมูผัดพริกขี้หนู ทำไมเขาเอาขี้หนูมาผักพริกอะ
หมูผัดพริกขี้หนู
มันใช้ขี้หนูจริงไหมอะหรือว่ามันคือพริกขี้หนู
ไม่หมูอะ คือมันมีวันหนึ่งเว้ย มันมีหมูตัวหนึ่งแบบมันหิวข้าวมันเข้าห้องครัวแล้วมันแล้วทีเนี้ยมันแบบอยากแซ่บๆไงแซ่บเลยเอาพริกมาทีเนี้ยเอ้ยมันหาพริกไม่ได้ หาพริกไม่ได้ เจอหมูตัวหนึ่งขี้ไว้พอดีแล้วมันก็แบบเฮ้ย อันนี้มันแบบดูแดงๆแล้วพอเข้ามาใกล้ๆกินมันเนี่ยมันจะเผ็ด ก็เลยเอาขี้หนูเนี่ยมาผัดผัด ไก่ไก่หมูผัดไก่เอาพริกขี้หนูมาผัด หมูผัดพริกขี้หนู
ครับ ก็คือนั่นก็คือเป็นที่มาที่ที่มาที่ไปหรือที่ไปที่มา
ซอสไก่
แล้วซอสไก่มาจากไหนอะเขาเอาไก่ไปเฉยแล้วทำเป็นซอสเหรอ
คือ มักกะโรนีเขาเขาอะผัดมักกะโรนี แต่แบบเขาผัดอยู่ตรงนู้นไงเขาผัดตรงนู้นไม่ได้ผัดตรงนี้เขาเลยผัดซอสไก่
อ๋อไก่เขาเขียนผิด
ซอสไก่
อ๋อ
ไก่ใช่
โอโอเคครับ
안녕하세요. 저는 홀리넘버세븐. My name is Choi. 아니 최경호. Just call me Choi. Choi.
My wife. 어, 송현이, 어, just call me 송. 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 오늘 아까 하는 거 봤는데 너무 잘해서 어, 다, 어, 다음 무대, 그 본 무대가 기대된다고.
อ่าเขาบอกว่าเมื่อกี้ตอนซ้อมเห็นว่าแบบเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเก่งมาก เขาบอกว่าตื่นเต้นที่จะดูรอบจริง
그리고 그 음악 음악 노래가 너무 그 중독성이 있어가지고 지금 다 따, 우리 따라 부르고 있어.
อ่าคือ
어.
คือคือ limit break คือ우리 춤추는 거야
One, two, three.
อ๋อเขาบอกว่าแบบเพลงที่เราเต้นอ่ะ มันติดหูมาก เขาก็เลยแบบบอกว่าตอนนี้นั่งร้องกันไม่หยุด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
서울에서도 분명히 언젠가 다시 공연을 하고 그때도 저희가 같이 함께 했으면 좋겠어요.
อ่าเขาบอกว่าแบบเออโชคดีแล้วก็หวังว่าอันนี้จะไม่เป็นรอบสุดท้ายที่เราทำงานด้วยกัน วันหลังถ้าเขาแบบมีงานอะไรที่โซโซลก็อยากจะชวน
인기 있을 멤버들이 좀 보인다고.
อ๋อเขาบอกว่าดูทรงแบบถ้าไปโซลก็คงดังเหมือนกัน
ครับผมวันนี้นะครับผมเราจะพามาดูงานเดินแบบ บี เอฟ ดับเบิลยู Holy Number เจ็ด x เจ็ดแปดเก้า นะครับผมก็เป็นการเดินแบบของทุกคนหลาย ๆ คนครั้งแรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเรามาถามความรู้สึกของแต่ละคนกันดีกว่านะครับ เริ่มจากคนแรกเลยนะครับผมเอ่อพี่อเล็กบัคซันครับผมครับก็นี่ครับเดินเป็นคนที่เท่าไหร่เดินเป็นคนที่เท่าไหร่
สิบเอ็ดครับ
อ่า
ของไทยเท่าไหร่เนี่ย
ผมเบอร์เบอร์หกครับเบอร์หกเนี่ยมันจะมีข้างหลังข้างหลังมันจะมีบอกเบอร์อยู่เดี๋ยวเราไปถามเราไปถามอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวตึงตัวตึงในในในการเดินแบบเลยนะครับ
ครับ
รู้สึกไงกับวันนี้เดินแบบครั้งแรกครับน้อง
ก็รู้สึกว่าเฟรมอ่ะสามารถเป็นแบบนายแบบได้เลย รอเฟรมสูงก่อนเฟรมจะไปเป็นนายแบบมืออาชีพ
อ้าวแล้วไม่เป็นเหรอไอดอลไม่เป็นแล้ว
ก็รับงานเสริม
อ๋อ
ได้ทุกอย่างสามารถติดต่อได้นะครับ
นี่ครับเฟรมเดินเป็นคนที่คนที่ห้านะครับเดินเดินต่อไทยพี่อานนท์นะครับก็คือแบบเดินปุ๊บลืมเลยลืมเฟรมเลย
เฟรมเฟรมเดินก่อนพี่ไทยนะครับพอเฟรมเดินปุ๊บพอพี่ไทยเดินมาปุ๊บพี่ไทยโดนกินหมดเลย
ตอนนี้พีมมาตู่กับผมกับไทยพี่อานนท์งอนงอนกันอยู่นะครับ
ไม่ครับผมเราจะตัดกันแล้วบ๊ายบาย
ว่าผมรู้สึกว่าพิมเปลี่ยนไปครับพิมแบบชอบแกล้งผม
ผมไม่ได้ชอบแกล้งผมชอบแกล้งอยู่แล้วแต่เขามาบอกว่าอยู่ๆเขาก็รู้สึกไม่อยากทักผมไม่อยากเจอผมเขาเบื่อผมเพราะฉะนั้นลาก่อนครับเพื่อนสนิทนะ
อ่ะก็ใช่ไงไม่เคยเป็นอันดับหนึ่งครับผมคนต่อไปนะครับ
คือถึงผมไม่เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าผมเดินแบบคนสุดท้ายครับ
ก็รู้ว่า finale ไง
ผมคนสุดท้ายปุ๊บแล้วผมมาตอน perform ผมมาคนแรกเพราะผมเก่งกว่า
เก่งมากพิมพ์เก่งทุกอย่าง ต่อไปเป็นหนุ่มน้อยนะครับออโต้นะครับไม่เมื่อกี้ตื่นอยู่เลยเนี่ย อ่านะครับคนนี้ก็ได้ สองคนเลยชีสชีสแบบว่าไงครับเดินแบบวันนี้
มาในลุคของเด็กเท่
อ่า cool kid อันนี้คือ cool อะไรเนี่ยบีเบบีเบไอ้ไม่ใช่ Care Bear
คูหนาว
คูหนาว
หนาวเลย
ออโต้เคยเดินอีกแล้วใช่ไหมอาชีพตั้งแต่เด็ก
มีเด็กๆแต่ลืมไปหมดละ
ๆและอยู่อ่ะ
ก็เคยเหมือนชีสแหละ
เน้นเข้าร่วม
สิบปีที่แล้ว
ไม่เน้นเท่
ไม่เคยวันนี้ผมครั้งแรกเหมือนกันโรเชล and ขนมจิน
안녕하세요
Yeah today uh how feel แบบ first time เดินแบบอ่ะ
No no English no.
อ๋อโอเคลำดับที่เท่าไหร่ครับ
สิบเก้าค่ะ เลขโปรดของเชลเลย เลขวันเกิดเชลเลย
And ขนมจีนเอ่อ your number twenty-nine เฮ้ยนี่ขนมจีนชื่อเหมือนพี่สาวผมนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นพี่สาว
หน้าตาเหมือนกันเลยนะเนี่ย
เออพี่พี่โอเรียคนจีนปะ
เป็นเป็นเซี่ยวจีน
เออผมว่าเซียวจีนคนต่อไปนะครับ เราจะไปคุยกับเราคุยกับพี่มิกฟุตอีกคนนึงนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกวงมิกฟุตอีกคนหนึ่งนะครับ เออ Can I talk with you?
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ See you at
เฮ้ย พี่จะครับเออพี่เดินแบบครั้งที่เท่าไหร่ครับ
เออ ครั้งแรกค่ะ
แล้วพี่โอเพชรไปไหนครับวันนี้
เออป่วยค่ะ
แล้วเขาจะมาไหม
ไป
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่โอป้าเพชรด้วยนะครับ โอเค then we have to talk with a Korea boy.
What's up? เว้ย
นี่นี่วันนี้เขามีประชุมกันนะครับ คือจินวุกได้เป็นเหมือนเป็นคนที่พูดเกาหลีเดียวคนเดียวก็เลยเป็นตัวแทนในการเหมือนพูดคุยกับดีไซเนอร์เกาหลีแล้วก็เป็นตัวแทนในการออกแบบใช่ไหม
ใช่
มีใครอีกนะ
มีจิน พี่มาร์ค พี่ขุนเน็ก
อ่า แล้วบอกพี่ว่าเนี่ยวันนี้เราจินเป็นคนเดินคนที่เท่าไหร่
คนที่หนึ่ง
นี่นะครับ เป็นคนเดินเปิดเปิดให้พวกเราเจ็ดไปเก้าเลยนะครับผมเดินเดินแบบเดินสง่าผ่าเผยเป็นคนแรก รู้สึกไงตอนที่เดินไปข้างหน้าแล้วไม่มีคนอยู่ เพราะคนอื่นจะมีเพื่อนอยู่
ใช่ รู้สึกตื่นเต้นแบบ
เฮ้ยมาแล้วแป๊บนึงครับ
ตัดตัดผมนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเอานี่ก่อนรู้สึกไง
รู้สึกกดดันว่าถ้าเดินแบบเปิดไม่ดี คนอื่นก็จะดูไม่ดี
อ่าจินเดินเปิดพีมเดินปิดนะครับแล้วคุณเดินเดินนี่อะไรครับไหนไหนเปิ้ลเปิ้ลเอานี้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 ตอนนี้เขาเริ่มอินกับสไปเดอร์แมนนะครับตอนนี้เขาเขาเป็น
แล้วตอนเช้าตอนเช้าทุกคนแซวนะ
นี่
สวัสดีครับ
สไปเดอร์แมนกล้วย
เปิดมาเปิดมาเจอหน้าหล่อเลยสไปเดอร์แมนครับ
อันนี้คือเราโนหนึ่งของกันแล้วกันนะพี่ไทย
ใช่ครับตอน
We are โนหนึ่ง
ตอนนี้คือโนหนึ่งโนหนึ่งอยู่ด้วยกันหมดเลย
Back I'm back
Best friend best friend ตอนนี้ best friend แล้ว
we be friend.
We we friend three three friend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 .
We are friend, yeah.
We are friend. Go go go, no friend, go.
No friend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 , no friend, no no.
You change yourself.
โอเคจบ vlog จบ vlog ไอ้พูดจบ vlog บ๊ายบาย
So we gonna go home now.
บ๊ายบาย
Bye bye.
มาก็มาก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ดอกถ่ายอยู่ครับ เฮ้ยแม่หล่อเกิน แม่หล่อเกิน แหมยิ้มด้วยมียิ้มด้วย หล่อมากครับหล่อมากหล่อมาก ครับเดี๋ยวเราไปสำรวจห้องห้องพักดีกว่า นี่ก็ดีไซเนอร์ของเรานะครับอีกคนหนึ่ง ไหนไหนออกแบบอะไรบ้างครับ
ออกแบบเสื้อ
ลายเสื้อลายเสื้อ
ลายแล้วก็หมวกครับ
ทำไมมันเท่
สวัสดี
นี่ครับพี่มินครับพี่มิน
ดีครับ
นี่ดาวอะไร
ดาว TikTok
ลองพึมพำสักรอบเลย
กลัวกลัวตัวเอง
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ คุณซิริน ครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็มันเป็นครั้งแรกเลยที่มาที่ผมได้เดินอะไรเงี้ยที่
ครั้งครั้งแรกเมื่อวานครั้งแรกแต่เมื่อวานเดินแบบเดินแบบ เขาเขา brief มาว่าแล้วก็เดินเหมือนปกติอะไรเงี้ยเดินแบบให้ให้ happy happy หน่อยไม่ต้องเดินแบบจริงจังมากอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า คือวันเนี้ยวันเนี้ย รู้สึกว่าโอเคกับเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานเป็นคนเดินคนแรก
ใช่เหรอ
ใช่แล้วเมื่อวานตอนที่เขาแบบ blocking กันอ่ะคือติดงานอีกงานหนึ่ง
ครับผมวันนี้
คนช่วย ออกแบบอีกคนหนึ่ง
ใช่วันนี้จะเดินแบบหน้าตึงเลยแบบวันนี้
วันนี้เราเดิน
จุดนายแบบ
ใช่เมื่อวานเมื่อวานเดินยังไงนะ
เมื่อวานแบบไอ้จุดแบบทักทายตบแฟนๆเมื่อวานเมื่อวานเป็นเขาบอกว่าให้เป็นไอจุดหมอลำครับแต่วันนี้วันนี้คือแบบหน้าเข้ม
อ๋อนี่ครับ เป็นเสื้อกะเพราอีกคนนึง
เสื้อเมา
กินกินได้มาก ซึ่งพี่เมนก็จำได้ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นกะเพรา
เพราะว่าเราบอกว่าบ้านเราชอบกินกะเพรา
ใช่
ใช่
ครับต่อไปอยากโชว์สีสีเสื้อของปูนะครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็น Let's Break the Limit Down สโลแกนพวกเราเหมือนเดิม ส่วนสีสีความ bright อ่ะเราเคยเสนอเขาไปว่า เจ็ดแปดเก้า มีความเป็นสีแบบสดใส ก็เลยอยากได้สีแบบ bright bright แบบนี้ครับ ซึ่งชอบสีไหมครับชอบปูนะชอบเนี่ยตอนที่พูดถึงสีนึกถึงปูเลย
แต่ผมใส่สีโขยนะครับอันนี้ผมใส่สีโขย
นี่ครับก็คือกางเกงสีโขยของพี่มาครับ
มี
เจ็ดแปดเก้า Let's break the limit
ที่เราว่ากันนะครับใช่ครับ
เผื่อบางคนแบบใส่ก็ใส่ออกไปข้างนอกได้ด้วย ใส่เป็นนอนก็ได้นะครับ คุณขนมจีน อันนี้อันนี้ก็คือเสื้อผ้าคนนี้ number seven เซ็ตผู้หญิงก็สวยมากเลยครับ
And it's like a basketball เป็นเสื้อบาสมีเลขยี่สิบสี่ twenty-four of you guys.
สวยมากเจ๊
อุ้ย 감사합니다.
ต่อไปนะครับจะจะรีวิวเสื้อผ้า เอ เอ นะครับ ขอดูเสื้อข้างในหน่อยครับเพราะพี่จำได้ว่าพี่ออกไอเดีย
เฮ้ย อันนี้พี่จริงดีไซน์จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่เชิงดีไซน์แต่ว่าเราช่วยกันครับแบบเราเสนอว่าเลขควรอยู่ตรงไหนสโลแกน Let's Break the Limit ควรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไหนไหนลองหมุนให้หมุนรอบนึงให้ดูหน่อยได้ไหมก็นี่ครับคือทุกคนหมูปิ้งครับ
ทำไมถึงเป็นหมูปิ้งครับ
หมูปิ้งเป็นอะไรที่กินง่ายมากแบบ คนไทยแบบถ้ามื้อเช้าต้องรีบกินก็จะซื้อ
หมูปิ้ง
แล้วเราไปกองวันนี้มีหมูปิ้งไหมครับ
มีครับ
ครับตอนเช้า
หมูปิ้ง เยอะมาก
ตอนเช้าเราก็กินหมูปิ้งไป
เก่งมาก
ขอบคุณครับพี่ขุน
เก่งมาก
พี่ขุนไหนโชว์เสื้อหน่อยวันนี้ลุควันนี้ นี่นี่นี่
จะไปอวกาศ
อวกาศ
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 Space
อวกาศเหรอ
อวกาศ
อ๋อเมื่อกี้ได้ไปโอวากาศครับ
รายงานข่าวสดจากหลังเวที BIFW Bangkok International Fashion Week นะคะ สองพันยี่สิบสาม วันนี้นะครับ บรรยากาศหลังเวทีวุ่นวายกันเลยทีเดียวแบบมีการอังอังอังเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่เห็นได้ชัดคือโชว์เรากำลังจะเริ่มแล้วก็จะมีการ touch up ในส่วนของหน้าและก็ผมนะครับเพื่อที่จะให้ลุคเราอ่ะมันร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดวันนี้หนูไม่ร้องเพลงจะส่งตัวแทนเพื่อนๆไปร้องเพลงวันนี้หนูมาเดินแบบเฉยๆเป็นแบบโมเดล
안녕하세요 เป็นคนเกาหลีสวัสดีครับ พี่เขาบอกว่าต้องเดินแบบ aggressive ต้องเดินแบบดุๆเท่ๆตอนตอนรอบซ้อมเกือบยิ้มนะฮะแบบว่าเดินเดินอยู่
อันนี้เหมือน Heartbreak Anniversary ไหมครับ Me
เฮ้ย
We miss you on your side อ่ะไม่นี่ท่อนพีม พี่เล็กวันนี้นำเสนอชุดตัวเองหน่อย
เออพี่เล็ก present หน่อยสิวันนี้
accessory มีอะไรบ้างพี่
ชอบเสื้อตัวข้างในมาก เพราะว่ามันเป็น
นี่ Limit Break Limit Break
แต่ทุกตัวก็เจ็ดแปดเก้านะ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ไม่ไม่ยังไม่จบยังไม่จบ
จะถามว่าชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ว่ายสวยมากครับ
เป็นไงครับกับการเดินแบบของพี่จีซังในวันนี้
พี่ซังบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากครับแบบปีที่แล้วก็ได้เดินไปแล้วแบบปีนี้มาแบบเมื่อเช้ายังมีความตื่นเต้นอยู่แต่ตอนนี้แบบตื่นแบบดีใจมากกว่าที่ได้เจอแฟนคลับ
ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกเลย
พี่ซังบอกว่าพร้อมมากที่จะออกไปเดินไปวิ่งแล้วไม่คือไม่ใช่แค่เดินนะอยากวิ่งแบบแล้ว
อ๋อแล้วเรื่องชุดเป็นไงพี่จีซังเรื่องชุด
โอ้ชุดนี่บอกว่าโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ตัวของจีซังจีซังอยากจะถอดแก้ผ้า
ผมชอบชุดมากเลยครับ
เนาะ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 นี่เป็นชุด perform ของผม Limit Break ห้าคน ก็ใส่ชุดนี้ไปก่อนที่แจ็คเก็ตเดี๋ยวพี่มินจะต้องเอาไปใส่ต่อเอ่อตอนเดินแบบ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องใส่เสื้อกั๊กของคอปเปอร์ตอนเดินแบบก็เดี๋ยวสลับกันใส่ครับ มันเป็นครั้งที่สองของผมในการ
ชุดยับแล้วเขาตัดแล้ว
เอา
ใจเอ๋มาแล้วครับ ก็พวกเราจะขึ้นโชว์แล้วครับโชว์ในวันนี้จะมีเราห้าคนนะครับก็คืออารันหนึ่งคน ผมหนึ่งคนคอปเปอร์อยู่นู่นหนึ่งคน มีพีมาสุซึ่งอยู่นู่นอีกหนึ่งคน แล้วก็ครูทัชชัยอีกหนึ่งคน ซึ่งก็อยู่นู่นเหมือนกันก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ ใช่ไหมครับโป
ใช่ครับ
คนนี้หล่อนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอนานนะฮะ
โอ้โห เป็นไงบ้างวันนี้
ครับผมก็วันนี้มาย้อนวันวาน Limit Break ครับ แต่ว่าจะเป็น Limit Break เวอร์ชันเวอร์ชันที่เราจะทำให้มันเป็นเปียโนแบบเพราะๆซึ้งๆนะฮะ แบบโยกตามได้อะไรอย่างงี้
เฮ้ย
เห็นอย่างนี้มีนี้ด้วยนะฮะ เซเว่นไนน์นะครับผมก็เป็นสไตล์นะฮะที่ที่พี่เขาจัดมา
จริงๆวันนี้ต้องชมก่อนอย่างแรกครับว่าลุคที่ได้มานี่คือโคตรเท่ดีมากครับเพราะว่า เป็นลุคที่มีคนตัดหน้าใช่ พอมีลุคที่มีคนเพิ่มมาอีกสองคนแล้วพูดไปเรื่อยสุดๆแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้น่าจะสนุกแน่นอน แล้วเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ไอเนี่ยจะออกไป
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่โชว์จะเริ่มแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็มานั่งทำสมาธิก่อนเวลาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราลงไปแล้วเราเดินผิดแบบเราเดินออกจากงานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันไม่น่าจะดีก็เลยมานั่งทำสมาธิซะก่อนนะก็ หวังว่าการทำสมาธิในครั้งนี้จะช่วยให้ผมมีสติในวันนี้ครับ
ใกล้เดินของจริงแล้วครับ ตื่นเต้นมาก แค่นี้แหละครับ
Let's break the limit down. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. ที่ยานขึ้นไปข้างบนที่มีดาว One, two, three, four, five, six, seven, eight. ไม่มีความกลัวมาขวางทาง
สนุกมากเลยครับ เป็นไง
Reaction ผมคิดว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันตอนที่แบบยืนนิ่งๆนานๆอ่ะ
ใช่ทุกคนแบบ
ทุกคนแบบ อีกนิดนึงคือขำแล้วอีกนิดนึงคือขำแล้วจริงๆดีดีนะคือได้เดินก่อนอ่ะ
ใช่ ทุกคนคือกั้นขำ เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่
ตลก เฮ้ย
หัวพุงเมื่อกี้หน้า
เฟรมนี้ไม่น่าใช่ เฟรมกล้องเนี้ยสามคนเนี่ยมันไม่ควรอยู่ด้วยกัน
ไป
ไปเนี่ยของเราแล้วรู้ไหม พี่โปรดฮะเราเป็นน้องรักพี่มินเฮ้ยเข้าใจปะ เนี่ยยูหนีไปอยู่กับอเล็กกับอโปอะรู้ปะเราสองคนเศร้าแค่
เฮ้ยตอนออกมาอ่ะวันเนี้ยเออเอาจริงๆถ้าสมมติว่าหน้าตึงนะอาจจะแอบง่ายกว่านี้หน่อยมั้งรู้สึกว่าก็เป็นคนที่ทำหน้าตึงยากเหมือนกันเพราะว่าชอบหลุดข่าว
สุดยอดมากครับคิดว่าแบบ รู้สึกแบบปล่อยแบบ inner มาแบบ
เหยียบเสื้อตัวเองไปสองสามทีครับผม
จริงเหรอ
จริงมันยาวมากพี่ตอนเต้นนี่
ผมเก๊กเกือบตายเลยเมื่อกี้
แต่แต่ว่าในใจในใจเป็นไงในใจ
ในใจ
เมื่อกี้ผมเต้นแล้วหมวกหลุดด้วยครับเมื่อกี้ออโต้เตือนว่าจับแว่นนะพี่ชีสระวังแว่นตกผมก็
จับหมวกโชว์
ไปไปถึงปุ๊บก็จับแว่นแว่นไม่ตกแน่นอนปึ้งท่าแรกหมวกตกเลย
เอ้าแล้วแล้วมันมาอยู่บนหัวได้ไง
ก็ก็พอมันตกผมก็จับจับจับ
จับไม่เต้นแล้ว หมวกเกือบปลิวเหมือนกันแต่ดีนะรัดแน่นอันนี้มันปรับไม่ได้อันนี้ปรับไม่ได้
จบเลย แต่เท่มากทั้งคู่นะไม่หลุดยิ้มเลยเปรียบ
จริงเหรอ
คือเท่นะ เฟรมอ่ะตอนแรกก็กลัวแว่นหลุดเหมือนกันแต่เต้นไปก็จริงๆอ่ะปกติผมเต้นแรงกว่านี้แต่แบบพอมีแว่นอยู่ในหัวก็เลยเต้นว่าไม่ได้เต้นลิมิจ้า
พื้นพรมมันฝืดมากใช่ปะไม่ใช่พรมมันคืออะไรแต่มันฝืดมากเต้นไม่ไปเต้นไม่ไปอ่ะ
ผมผมเลยเต้นอย่างนี้แทน
เกือบผิดครับทุกคนเมื่อกี้แต่ว่าเดินผมไม่รู้ผมรู้สึกผมหล่อมากผมเดินแบบ
โคตรเท่โคตรเท่ ตัวแถวหน้าด้วยให้ดู
แถวหน้าด้วยอยู่หน้าสุดเลยตอนตอนหลังปุ๊บเขามอง อย่าเพิ่งน้องอย่าเพิ่งนะน้องอย่าเพิ่งขยับผม ขอบคุณ Holy Number Seven ครับแล้วก็ขอบคุณทางสยามที่ให้เราได้มางานนี้ครับเป็นประสบการณ์ของเราที่สนุกมากๆครับแล้วก็ได้เดินแบบเป็นนายแบบครั้งแรกในชีวิตนะ <laughs> ก็สนุกมากๆครับขอบคุณนะครับ